โอ้อะไรนี่ครับ สุพรรษามาทำอะไรลูก พี่ฟิล์มพาสุพรรษามารับป้าป้าเหรอพี่ฟิล์ม โอ้สุพรรษาดีใจครับป้าป้ากลับ มาจากแห่งานนะครับผม สวัสดีครับ พบกับเรานะครับในช่อง Family SRITHAPTHAI โอ้ จานเด่นได้ของฝากด้วยของฝากจากคุณครูเนยครับ เอามาไว้ให้สุพรรษาได้กินนะครับ ควันเด่นถือไว้ก่อน เดี๋ยวสุพรรษาควันเด่นเดินไปแถวนู้นแถวนี้ก่อน เดี๋ยวให้พี่จิขี่ช้างพ่อใหญ่ลงมาครับผมลงมาเลยครับ พร้อมไหมยัง พร้อมหรือยังครับ เอาลงมาเลยครับค่อยๆจี้ค่อยๆ สุพรรษาก็มารับป้าป้านะครับค่อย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  ค่อย ค่อย เอา ควานเด่นถือผลไม้มาทางนี้ควานเด่น จะอยู่ตรงนี้ก่อนเฮ้า สุพรรษามารับป้าป้าแล้วป้าป้าเป็นไงบ้าง มาป้อนพ่อใหญ่ก่อนเร็ว ป้อนพ่อใหญ่กับสุพรรษาเอาถุงออกด้วยนะครับ พี่ฟิล์มมาเอาไปป้อนพ่อใหญ่ด้วยพี่ฟิล์มให้นาเด่นป้อน ป้อนสุพรรษาพี่ฟิล์มป้อนพ่อใหญ่ ไม่ต้องถอยไม่ต้องถอย โอ้โหครับสุพรรษา ดีใจมากป้าป้า ป้าป้าเหนื่อยไหมป้าป้า ป้าป้าได้ผลไม้มาฝาก ลูกสาวด้วยนะครับ ลูกสาวขี้งอนป้าป้าพ่อใหญ่ งานนี้พี่จิไม่ได้ไปเสียดายเลยเนาะพี่จิ คุณพ่อไปถ่ายทำภาพยนตร์ด้วย โอ้โหครับ ป้าป้าเหนื่อยไหม หมดแล้วยังครับ หมดแล้วถอยเลยครับ พี่จิถอยไปเลย ครับไปหลักเลยครับเดี๋ยวให้สุพรรษาไปส่งด้วย เดินไปหลักเลยครับ โอ้สุพรรษาจะช่วยยกด้วยเหรอลูก น่ารักมากนะครับสุพรรษามารับป้าป้านะครับ เป็นไงพี่ฟิล์ม ได้เล่นด้วยกันไหมได้พาน้องเดินไหมล่ะ ฮะ เล่นอะไรคะ ยังมีอีกไหมคุณแม่ ฮะ หมดแล้วค่ะ โอ้โห เป็นไรครับ หากินก่อนไม่ต้องรีบร้อน เนาะสุพรรษา สุพรรษาดีใจครับป้าป๊ามาจากแห่งานครับ โอ้ไปถูใหญ่เลย ถูพ่อใหญ่เลย พี่ฟิล์ม ป้าป๊ามาแล้วพี่ฟิล์ม มาทำอะไรอีกนี่ขออะไรนี่ ขออะไรลูกโอ้ แตะกล้องอีก <laughs> ให้พ่อใหญ่กินก่อนแป๊บนึง หายเหนื่อยก่อนมาเหนื่อยๆ ป้าป๊าป้าป๊า ดีใจจังเลยป้าป๊ากลับมาแล้วเนาะพี่ฟิล์มเนาะ พี่ฟิล์มจ๋า ดีใจครับปฏิกิริยา ดีใจดูไปกอดพ่อครับ ไปกอดคุณพ่อนะครับ โอ้ดีใจยกใหญ่เลยครับ เห็นป้าป๊ากลับมานะครับ โอ้ถูใหญ่เลยครับโอ้โห ถูป้าป๊าใหญ่เลย โอ้โห พอแล้วพอแล้วพอแล้ว พี่ฟิล์ม พี่ฟิล์มจ๋า ได้เล่นด้วยกันไหมน่ะ พ่อไม่อยู่หลายวัน
มาเมื่อวาน
ฮะ อ๋อมาเมื่อวาน พาน้องเที่ยวไหม อ๋อกินหญ้าด้วย อ่ะพี่จิมาเลยครับ เป็นไงลูก คิดถึง คิดถึงจังเลย มาสุพรรษามาเร็ว มาทางนี้ดีกว่าครับ โอ้โห สุพรรษามารับป้าป๊า ป้าป๊ากลับจากแห่งาน สุพรรษาดีใจ พี่ฟิล์มก็ดีใจพี่จิก็ดีใจครับ เนาะสุพรรษาเนาะ ได้อาบน้ำให้น้องบ้างไหมล่ะ
หนาวค่ะ
ฮะ
หนาว
หนาวก็ต้องอาบบ้างอ่ะ <laughs> โอ้กล้าพูดคนยังไม่อาบเลย กล้าพูดบอกคนดูอีกว่าคนยังไม่อาบเลย ขี่ไปหลักเลยครับฟูจิ สุพรรษาเขามารับป้าป้านะครับได้กินของหวานด้วย ไปหาป้าป้าเลย ไปหาป้าป้าไป ไปหาป้าป้าเลยนะ ไปหาป้าป้าเลย เออ ตดด้วย ไปพี่ฟิล์มเข้าพาเข้าไปหาป้าป้าเลยครับ เดินเข้าไปเลยพี่ฟิล์ม ป้าป้าเหนื่อยไหม ป้าป้าเหนื่อยไหมคะ เออไปหาป้าป้าเด้อเออ หอมป้าป้าหน่อย ป้าป้ามาถึงแล้ว ดีใจจังเลย ได้กินของหวานกับป้าป๊าด้วย รักป้าป๊าจังเลย เป็นไงครับพี่จิ สบายดีไหมครับ เสียดายเลยไม่ได้ไปเนาะ ไว้งานหน้าแล้วกันครับ โอ้โห สุพรรษาคลอเคลียร์ป้าป๊าใหญ่เลยครับ ดีใจครับป้าป๊ามาถึงแล้ว โอเคครับอ้าวเด็กๆฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยครับ
ก็ฝากนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามครับ
อ้าว
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่อง FAMILY SRITHAPTHAI นะคะ กด subscribe ให้ด้วยค่ะ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องให้รับชมเพียงแค่นี้นะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ